กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราแบบ กรี๊ดแตกมากตอนได้มาเพราะว่าเราเพิ่งไปเห็นว่าผลมังกรมันขายอยู่ ก็เลยได้เลือกซื้อมา ซึ่งเป็นผลในดวงใจเลย ผลในดวงใจบลื้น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  คุณผู้ชมได้ยินเหมือนกันแต่บ้านเราเขาเบิ้ลเครื่องแรงมาก ก่อนเราขอเปิดเสียงสักนิดนึงคือพอดีแบบ เออของใหม่อวดคุณแฟนด้วยนะต้องบอกก่อนอวดคุณแฟนแล้ว อย่างเท่โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิว skill เบื้องต้นละกันนะ อันที่หนึ่งเดี๋ยวในร่างมนุษย์ก่อนร่างมนุษย์ อันที่หนึ่งก็คือ เหมือนกับการพ่นออกไปโจมตีกระสุนนรกชื่อง่าย เป็นพายุเหรอ เอาเสกสายฟ้าลงมาเอาไปกลาง เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว พี พี กับใครเดี๋ยวเดี๋ยว ไปลงยันมังกรอันนี้ยังใช้ไม่ได้ต้องแปลงร่างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวจะตาย แปลงร่างเลยนะเอาตาย ถ้ามันแล้วกันเนาะ แต่เดี๋ยว จะได้ว่าเราปิด พี พี อยู่นี่หว่า ถ้ามันแล้วกัน ไป skill เราถึงอันนี้แล้วคำรามก็ต้องร่างคำรามแปลงร่าง ให้ร่างมันกลายเป็นอย่างนี้ ยิ่งมันเปลี่ยนสีด้วยนะสิบมันมีแต่ว่าเราไม่มีตังค์ ขาดแค่มันอีเดียวไว้แท้ ไปเพื่อน วัดดี เพื่อนเอาไปแล้ว โว้ เอาเรียบร้อยเพื่อนเราช่วยฟาร์มแล้ว เอาเพื่อนลงเอาเพื่อนตายแล้ว เดี๋ยวรอวิวใหม่ก่อน เป็นเหมือนกับการค้างเมื่อกี้เดี๋ยวจะ เมื่อถ้าการชาร์จเราต้องกดกดค้างไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมแต่พอกดปล่อยปุ๊บมันจะเป็นการอ้าปากมันก็จะชาร์จมันก็จะพ่นพลัง ลากเมาส์ไปตรงไหนมันก็จะยิงตรงนั้นถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็น่าจะกดค้าง แล้วเลื่อน นี่ก็คือ skill เบื้องต้น เอาอีกแล้วแต่ไม่รู้คุณแฟนจะเข้ามาจอยหรือเปล่านะเพราะคุณแฟนอยากก็อยากได้คนนี้เหมือนกัน พูดเลยว่าเราสาบานจะไม่เปลี่ยนผลอื่นแม้จะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่เปลี่ยน ผลนี้จะเป็นผลให้อยู่ตลอดไป แต่ก่อนอื่นตอนนี้เนี่ยอยากหาบอสตีมากเลยเพราะว่า เพิ่งได้ผลใหม่มันเห่อของ มันเห่อ ก็เลยอยากจะหาบอสตีเล่นๆ ต้องนึกก่อนมีบอสไหนในโลกสองบ้างที่มันตีสนุกนี่ คิดไปคิดมา มีตัวหนึ่งนี่หว่า เพื่อนสวัสดี โอฮาโลไก่สีเหมือนกันเลย เหมือนเป๊ะ แต่มันกดโจมตีไม่ได้เหมือนผลสายเอออื่นไอ้ผลสายเดียวกันที่มันเป็นแบบอื่น เพราะผลสายเดียวกันที่เป็นแบบอื่นมันจะคนละแบบเลย เราอยู่ในปาร์ตี้ใครวะ เห็นเขาบอกว่าไอเดี๋ยวปาร์ตี้ปาร์ตี้ โอเคเราบอกเขาไปแล้วนะไม่รู้เขาจะ add มาหรือเปล่า แต่เท่จัดอะ นี่บินเร็วเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองใช้ skill หน่อยสิเดี๋ยวมีคน add มาแล้ว รับ add เลย แล้วก็ปล่อย นี่ ก็มาดิครับ นี่จะตีไม่โดนอีก บูมนี่เรียบร้อยโดนอย่างนี้ แต่ลงแต่ว่า damage แรงมากเลยนะจริง เอาจริงถ้าอัพดีกว่านี้น่าจะแรงกว่านี้เยอะเลย เรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยวโอ้โห เลือดขึ้นไปห้าหมื่นแล้วเพิ่งลืมเราลืมสังเกตเลือดเลยว่าเลือดมันขึ้นเท่าไหร่ เอามากกดเลย หน้ามังกรเลือดขึ้นห้าหมื่นเลยโอ้โห เยอะจัด เขาไปไหนกันเนี่ย โอ้เห็นไหมโอ้โห ดีเวลิกูนะคุณแพรดูแนะนำเลย เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูเดี๋ยวคนบอกไปขโมยของใครมาอีกหรือเปล่าก็ทำแอคทำโม เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย ถ้าจำไม่ผิดในร้านนี้
โอเค
อ่ะ เรียบร้อยเห็นไหมดราก้อนซื้อ ซื้อ เห็นไหม ถ้าผลฟินิกอะไม่ขายโอเคช่างมันแต่ว่ามังกรขายก็ ว่าดีแล้วถ้ามังกรขายน่ะฟินิกไม่ขายช่างมันมังกรขายดี อย่างเท่อะ <coughs> จับจัดจัด ว่าเราไปตีไอตัวนั้นละกัน มันเรียกว่าตัวอะไรวะ ไอฮาตาคุริไหม ไอบอสที่มันใช้ผลโมจิ ตรงเนี้ยแถวเนี้ย ไปตีมันแล้วกันไอ้เดี๋ยวตรงนี้ดีเว้ยตรงนี้คนเยอะดี ไปดูหน่อยเผื่อบางทีเขาตีอะไรกันอยู่ เราก็อยากจะร่วมแจม แล้วคุณซันรู้สึกคุณซันก็ชวนไปเล่น Blox Fruits คุณแฟร์ก็ชวนไปเล่น เดี๋ยวคงเร็วๆนี้ก็คงจะมีคลิป Blox Fruits ให้คุณผู้ชมได้ดูนะ ไปไหนเอ้ยโอ้โหโอ้โหชัดเลยชัดเลยอย่างนี้ ได้ตีบอสแล้ว มีบอสสักที มาแล้วเพื่อนๆหมูเฮาหมูคณะเรา เดี๋ยวนี้เขาน่าจะพูดกัน มังกรมันฆ่าฉัน อะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่รู้จักหรือมันเจ็บจริงวะไม่รู้ แต่ใกล้ถึงแล้วนะไอ้บินเร็วโคตรแล้วจริง ใช่ใช่ดับแล้วพอๆกับผลน้ำแข็ง ให้พอกันเลยน้ำแข็งอะเอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้ปรับเป็นหนึ่งเออ ปรับอยู่นี่โอเคมาแล้ว ต้องรีบไปรีบไปนี่เสียงคุณย่านะไม่รู้คุณผู้ชมได้ยินบ่นะ <coughs> มาแล้วเพื่อนเอ๋ย <coughs> เราสหาย my friend คนนี้ก็เชิญขอให้เขาเชิญกลุ่มปาร์ตี้ อาจเจอละ ไม่รู้เขาจะเข้าไม่เข้าแต่เชิญไปแล้วอ่ะ <coughs> อย่างไรมันก็จะพอกับผลน้ำแข็งเลย แล้วก็ผลแสงก็พอกันเลยอ่ะเพราะว่ามันมีเร็วจริงอ่ะ แล้วก็ความเท่อะคืออันดับหนึ่งเลย แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยเม้นบอกเลยนะว่าลักษณะของ มีคลิปแบบหน้าตานี่เราอยากเห็นแบบหน้าตาของไอ้มังกรในบล็อกฟุตมากเลย ไม่ดูสีขาวอ่ะ อ่อนดอยกับร้อยร้อยที่สุดเลย พอความรู้สึกว่ามันจะสวย เพราะมันหนี โดนไปเลย พูดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เจ็บเท่าไหร่ไม่เจ็บเท่าไหร่ ว่ามันตีเข้าน้อยมาก น่าจริงๆอะนะ แต่เลือดไม่ขึ้นโอ้ ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อเสียคือเลือดไม่ขึ้นแล้วก็ต้องเข้าใจได้เพราะว่า ถ้าเลือดมันขึ้นนี่คือโกงเกินไปแล้ว ไปขอตรงโน้นไปขอตรงโน้นไปขอตรงโน้น มันดูเคลื่อนไหวช้าจริงเร็วนะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน แต่ก็เสียคือมันช้านานเท่าไหร่ไม่รู้ท่าเนี่ย เออโดนไม่โดน <coughs> โอ้โหถึงกับเสียงแหบเลย โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ่าอย่างนี้เสร็จเลย เสร็จโกเลยอย่างเงี้ย เอาจริงไม่โดนอีก หนีซะก่อน เฮ้ยจริงผลนี่ตีมังกรสนุกมากเลยนะไอตีทะเลสนุกมาก ตีมังกรและสายพันธุ์เดียวกัน <coughs> เลือดนึงเราขอหนีก่อนเลือดเราไม่ไหวละ เลือดเราแบบไม่มีแล้วตรงนี้ เดี๋ยวไปผลตรงนู้น เยี่ยมมาก วีขอขึ้นเรือมาตรงนะ ฮิวแป๊บไม่ไหวแล้ว ว่าจะเป็นหนึ่งในผลที่ดีที่สุดเลยมั้ง มันทำไมมันติด top ห้าคุณแฟนก็บอกมันติด top ห้าผลที่กากที่สุดนะ อยู่อันดับห้า มั้งไม่รู้แต่คุณแฟนเขาบอกว่ามันอยู่อันดับห้ามาเนี้ย ของผล <coughs> ของผลสีแดงดีที่สุดอ่ะ ก็งงเหมือนกันที่มันอยู่อันดับห้าทั้งที่ว่าจริงมันดีเบอร์นี้เนี่ย ผลสีแดงดีเบอร์นี้มันอยู่อันดับห้าได้ที่ไหนอ่ะ อันนี้มันควรอยู่อันดับเก้าเลยซ้ำไม่ใช่ อันดับหนึ่งเออ อันดับเก้า โลมาให้ เอาไปกิน ไอ้เจ้ามังกร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหูหันมา ไม่น่าไว้ใจมากวันนี้ แต่ skill ส่วนตัวรู้สึกว่า skill มัน <coughs> น้อยไปหน่อยนะแต่ก็ช่างมันถือว่ามันก็คุ้มนั่นแหละ ทั้งทั้งความเท่ทั้งความว้า ทั้งความเท่ทั้งความโหดเนี่ยถือว่า คุ้มเกินคุ้มเลย ตอนนี้หนีก่อน โอ้ ตามมันอะไร อยากจะร่อง <coughs> แล้วตอนนี้บินอย่างช้าเลย นั่นหมายถึงว่าความเท่มันกินได้แล้วกันเนาะ ความเท่ความเท่กินได้ จริงมันกินไม่ได้หรอกแต่ว่ามันได้ความภาคภูมิใจ โหแล้ว frame rate ถึงกับ drop เลย ปรับภาพลงนิดนึง <coughs> เจ้าผลก่อนแล้ว frame rate drop นะเตือนไว้ก่อนอย่างหนึ่ง ตอนแปลงร่างนะไม่ใช่ว่าตอนแปลงร่างกลับนะไม่ใช่ว่าตอนทุกตอนเลยมันจะ drop ต้องให้เรื่อยเต็มก่อนหรือถ้ามีเหตุด่วนเหตุร้ายใช่มันวิ่งเข้ามาใกล้ๆแล้วค่อยหนี ไปไหนโอเคไปนู่นโอเคสบายใจ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอเค เต็มแล้วเต็มแล้วก็ กระโดดวิ่งแรงมากเลย เลือดห้าหมื่นกว่าโอ้โห โอกาสตายต่ำมากเลยนะ ถ้าไม่ติดว่าโดนอะไรแรงๆจริงๆอะ ถ้าโดนอะไรแรงๆจริงๆโอกาสตายก็ไม่ใช่ว่าไม่มี เพราะเมื่อกี้ที่เราก็เห็นตั้งแต่ต้นคลิปที่เรารีวิวแล้วว่าเราตาย โอกาสตายมันก็มีแต่ว่าต่ำมาก เขาเลือดมันห้าหมื่นกว่าคิดเอาแล้วกัน ใครข้ามได้คือโคตรพระเจ้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหันมามันหันมาโอ้โห บอกแล้วไงว่ามันหันมา มันหันมา ก็เป็นผล of the year แล้วกันที่เราได้มา ก็อย่างนี้อย่างนี้คนแฟนต้องเรียกกันนะว่าเราเป็นคนดวงดีเพราะเมื่อวานเราก็ได้ผลโมจิ วันนี้ได้ผลมังกร สมฉายาคนดวงดี of the year สองพันยี่สิบสอง เพื่อระวังเพื่อระวัง ตีด้านหลังมันนี่แหละมันหันมายาก แล้วก็ปกติมันไม่หันมาด้วย โอเค ก็เป็นป่าหิมพานต์ ไม่ต้องคำรามไม่ต้องคำรามเดี๋ยวก็ตาย เรามังกรต้องสามตัวเดี๋ยวก็ตายแล้ว ไม่ต้องรอนะน้องนะ เอ้ยไหนไหนดูด้วยดูด้วย จะพ่นไฟใส่เรื่องนะมังกรนะ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งต้อง แล้วเมื่อกี้ว่าทุกท่าของมันที่ใช้น่ะปกติท่าอื่นบางทีเวลาใช้ท่าบางทีมันจะมี ตั้งแต่สองท่าที่ระหว่างใช้สามารถขยับร่างกายได้ แต่เช่นผลยางเนี้ย ยางมันจะมีใช่ไหมท่าแบบต่อยรัวๆอะไรเงี้ยที่มันขยับร่างกายได้ แต่พอที่มันท่าทุกท่าเวลาใช้มันจะนิ่งหมดเลย นี่ก็เป็นหนึ่งในข้อเสีย ถ้าสู้กับใครใช้ท่านี้นี่คือกลายเป็นเป้านิ่งเลย แต่ถามว่าข้อเสียแค่นี้ทำไมมันบอกเลยว่า ทำอะไรไม่ได้ กับความเท่ที่สูงเกินเบอร์ อย่านะเพื่อนนะ อยู่ดีมาสอยเราไม่ได้นะ โอ้ <coughs> จริงไม่ค่อยชอบพวก ที่มันแบบยืนดูเฉยๆประเภทคุณแพรไว้ง่ายเรียกว่าประเภทคุณแพร คนที่ชอบดูเฉยๆแบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวสอยเรือเดี๋ยว ถ้าไม่ติดว่าไม่ถ้าไม่ติดว่าฆ่าเรือทิ้งแล้วเนี่ยหรือสอยเรือทิ้งเรียกง่าย แล้วจะไม่มีที่แบบพักฮิวเนี่ยก็คือฆ่าไปแล้วนะ พังเรือทิ้งแล้วอ่ะเพราะว่า มันดูเฉยๆไม่ทำอะไรเลย จะเล่นเกมต้องมีจรรยาบรรณเนี่ยต้องช่วยเหลือเพื่อแพ้เอื้อเผื่อ ซึ่งแน่นอนว่าคุณแฟนไม่มี <laughs> คุณแฟนเขามีแต่เขาไม่ใช้ อืมแปลกเหมือนกัน มังกรสีนี้ออกง่ายจังเลยนะทุกคนใช้หมดเลยเนี่ย สีนี้มันจะออกง่ายเบอร์นั้นน่ะ สงสัยได้มาดีจากการฆ่าเจ้ามังกรนี่ เจ้าทะเลเนี่ยสงสัยคนจะต้องไปเปลี่ยนสีซะละ เพราะว่าสีนี้เนี่ย คนใช้มันเยอะเกิน คนจะไปซ้ำกับชาวบ้านชาวช่องเขาอะ เราจะต้องแปลกใหม่แล้วไม่ซ้ำใคร you know อยากใช้ผลมังกรนี้เจ้าทะเลเนี่ยเท่อะ เห็นคนเขาบอกว่าเขาเคยได้ผลมังกรเหมือนกันนะ มันก็จะเป็นเรื่องจริงไหมไม่รู้เหมือนกันคุณซันโกหกหรือเปล่าไม่รู้ แต่น่าจะเป็นเรื่องจริงคุณซันเขาบอกได้ผลมังกรแต่เขายังอัพไม่เต็มอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันเรากินปุ๊บเราใช้ปุ๊บเนี่ยคืออัพเต็มพันเลย ขั้นสูงสุดคือสองพันนะคุณซันนะน้ำมา นี่คุณแพ้จ้าสูงแล้วไหม ในขั้นต่ำสองพันเลยเนี่ย นี่ผลฟินิกก็มาว่ะ เอาจริงๆความเท่คือต่ำมากแต่ความโหดนี่คือก็ก็พอกับผลมังกรนั่นแหละเพิ่มสูงกว่าด้วยซ้ำ แต่ยังไงเราก็จะไม่มีทางเปลี่ยนเพราะว่า มันเท่ ผลมังกรมันเท่อยู่แล้ว ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมอะนะ ทั้งเท่ทั้งโหด จะตายแล้วจะตายแล้ว <coughs> เนี่ยเรื่องลงเท่าไหร่วะเห็นปะ ผู้ชมลองกอชื่อไปดูให้หน่อยดิเราไม่รู้อ่ะแล้วก็แท็กเวลาให้เราด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าเลือดเราลงตอนไหนเราดูเพลินๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอู้ หิวเลือดสักนิดนึง <coughs> แล้วมันยังโมเมนต์ด่าอู้ไม่ไปช่วยเพื่อนก็หิวเลือด อืม โดดบ้า โอเคมันจะตายแล้ว ระเบิดหัวมันเลย อ่าฮ่าฮ่าเป็นไป ไอ้เจ้าทะเลปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน รู้จักไหมร้านซักผ้าเนี่ย ต้นซักผ้า คุณแฟนคุณแฟนเขาเปิดร้านซักผ้าอยู่นะคุณนะ อุดหนุนกันได้ แต่ก็ไม่รู้เปิดที่ไหนเหมือนกัน แล้วก็ร้านคุณแฟนร้านแมวดำร้านต้นกล้ากันจริตนะคุณผู้ชมนะมีเพจเฟซบุ๊กด้วยต้นกล้ากันจริตสามารถติดต่ออุดหนุน คุณทางคุณแฟนดูคลิปนี้เห็นขนาดนี้ ต้องสปอนเซอร์แล้วไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็นว่าดูแล้วกันถือว่าเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนเพราะว่า ช่วยเพื่อนแล้วกันถือว่าช่วยเพื่อนเพราะว่าเซอร์โปรโมทของพีเคได้เงินละสามล้านกว่า ไม่ใช่เวลาไปกินตอนนี้ มันคือเวลาไปเอาผล ถ้าเกิดได้ผลอะไรมาก็แล้วแต่ไม่มีทางทิ้งเด็ดขาด เพราะว่าคิดไว้แล้วว่านี่จะสองอ่ะ แค่มาเจ็ดนาทีก็สามารถเสกบอสได้แล้วก็ได้ผลผล ทิ้งเดี๋ยวมาคุณแฟร์เมื่อวานคุณแฟร์ก็เผลอกินผลหมาป่าเข้าไปแล้วเมื่อกี้ผลยางแก้ ค่าพลังก็สูงขึ้นเยอะนะ สี่สี่ อัพเป็น นี่ละกันนะ ไม่ได้อะไรเยอะแต่ว่ามี candy แล้วกัน candy นี่ตายไม่ได้นะเพราะตายแล้วมันไม่ drop ไอ้ตายแล้วมันหายไปง่าย สึก candy รู้สึก จุดที่ summon มันอยู่แถวนี้นั่นแหละ เอาให้เต็มเลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเปลี่ยนภาษา ภาษาไทยไหมตอนนี้ โอเคภาษาอังกฤษโอเค ก็ไปต่อ รู้สึกมันจะอยู่แถวโซนนี้ จะอยู่ข้างๆกับเกาะโฮเค้ก ไม่ใช่ตรงนี้ดิตรงนี้เออเกาะโฮเค้กอยู่ตรงนี้ เราเรียกตามการ์ตูนนะที่เป็นแปลไทยมาด้วยนะแปลไทยนะ ไม่ใช่เวอร์ชันอังกฤษเวอร์ชันฝรั่งไม่ใช่นะ ได้เงินแปดล้านสิบหกอัญมณีอุ้ยก็เปลี่ยนสีได้แล้วดิ อืมไม่อยากจะพูดนะครับน้องๆอ่ะครับพี่ๆแล้วกันเพราะว่าคนดูส่วนใหญ่เราอายุเยอะกว่าเราเพราะนั้น บินกลับไปเปลี่ยนสีก่อนในคลิปนี้เอ็ดนาทีแล้วนะยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว เอาว่าปิดคลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีแล้ว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ไปละ